ของผมมี report preview งบของ BEM นะครับไตรมาสสาม งบจะออกวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก็เราคาดว่างบเนี่ยจะออกมาโอเคนะครับ ก็ทำ record high ได้นะครับ เติบโต year on year เล็กน้อยนะครับ ตัวรายได้นะครับ flat year on year นะครับ ก็จากตัว traffic ของทั้งทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเดือน เจ็ด เดือน แปด ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดือน เก้า เนี่ยมัน ramp up ขึ้นมานะครับ ก็เลยชดเชยกันได้ครับ กำไรปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทนะครับ flat year on year แล้วก็โต แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็ตัวรายได้ flat margin ก็คงที่นะครับ แต่ว่าตัวที่ปรับตัวดีขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยเขาลดลงได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนเดือนห้าเนี่ยเขาถูก downgrade ตัว credit rating ลงมา แต่ว่ายังบริหารจัดการตัวต้นทุนทางการเงินได้ดีอยู่นะครับ ทำให้กำไรเนี่ยมันยังโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ ปัจจุบัน BEM มีหนี้ที่เป็น float ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือพวกหนี้ของ พี เอ็น แล้วก็หนี้แบงก์ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวก็จะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงตรงนี้ ส่วนภาพ outlook quarter สี่นะครับ เราก็คิดว่าน่าจะดีนะครับ จาก กำไรน่าจะเติบโต year on year มากกว่าในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็หลักๆปัจจัยหนุนมาจากเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวที่เริ่มฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ตัวดุสิต Central Park นะครับ ที่ traffic เนี่ยมันเริ่มเพิ่มมาตั้งแต่เดือน เก้า นะครับ สองตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนรวมถึงตัวนโยบายโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ ที่สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทั้ง บี ที เอส แล้วก็ BEM ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนุน อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของประเด็นนโยบายรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็มีข่าวออกมาว่าทาง ปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาล ให้กระทรวงการคลังนะครับกำลังศึกษาโครงการรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทนี้อยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยตัวโครงการนี้เนี่ยเขาบอกว่ารฟม.จะไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือรถไฟฟ้าสาย under รฟม.ก็คือสายสีน้ำเงินเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะครับ อาจจะมีการซื้อคืนแค่ส่วนของสีเขียวนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ย ถ้าเกิดในอนาคตนะครับ ไม่ว่ารัฐจะดำเนินนโยบาย subsidy ใดๆก็ตามนะครับ เกี่ยวกับค่าโดยสารเนี่ยมันก็จะไม่กระทบกับสัมปทานเดิมของ BEM อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่า ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาทอะไรก็ตาม ก็คือจะไม่กระทบของเดิม แล้วก็มี upside เล็กน้อย อย่างที่เราเคยพูดไปนะครับ ก็คือส่วนของธุรกิจรถไฟฟ้าก็จะได้ประโยชน์นะครับ จาก traffic ที่เพิ่มขึ้น ครับ ก็ยัง maintain outperform นะครับ เป้าหมาย เก้าจุดเจ็ดห้า บาทครับผม
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางแบงค์มากครับ
ครับ สวัสดีครับ